รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้รายการของเรามีเรื่องราวและก็ประสบการณ์จากแขกรับเชิญคนพิเศษนำมาฝากท่านผู้ชมครับ จะเป็นอะไรเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณอนงค์ภัทร์ ทรัพย์กนกโชติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่พรสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่นำเอาประสบการณ์ตรงของนักธุรกิจที่ขยายงานในภาคสนามเจอคนเจอเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยมาแบ่งปันมาแชร์ให้ฟังว่าเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์และก็กระแสของผลิตภัณฑ์ Giffarine โดยเฉพาะกลุ่ม Deep Marine Whey เนี่ยมาแรงมากๆเลยทีเดียว เลยอยากให้พี่พรช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยว่านักธุรกิจเนี่ยจะฉกฉวยโอกาสในช่วงนี้นะในการที่จะพัฒนาตัวเอง และก็สร้างโอกาสทางธุรกิจกับผลิตภัณฑ์กลุ่ม Deep Marine Whey เนี่ยได้ยังไง ก็เลยอยากรู้ว่าก่อนที่เราจะไปพบผู้มุ่งหวัง
ค่ะ
พบลูกค้า ถ้าเราอยากจะนำเสนอ Deep Marine Whey เราต้องทำการบ้านอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราจะไปนำเสนอในเรื่องของ เอ่อ Deep Marine Whey เนี่ยนะ หนึ่งค่ะ เราจะต้องมีการนัดหมายก่อน
ครับ
วันนี้ อ่า เอากันหลักๆเลยเนี่ยนะคะ พอจะเข้าไปตามหน่วยงาน สมมุติวันนี้เราจะเข้าไปในอบต.ซึ่งสมาชิกในอบต.เนี่ยเป็นสมาชิกเรา
ครับ
เราอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราอาจจะมีการนัดหมายว่า เฮ้ย เอ่อ เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยจะเข้าไปนำเสนอนะ
ครับ
แล้วเล่าเกริ่นนำให้เขาฟังว่าตัวของพรเองเนี่ยได้เข้าโครงการ Deep Marine Whey เนี่ย แปด สัปดาห์น้ำหนักลงไปเท่านี้เท่านี้นะ
อืม
แล้วพอจะมีรูป before after เนี่ยส่งทางไลน์ไปให้เขาดู
ครับ
พอเขานัด เรานัดหมายเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะทำการบ้านเนี่ย คือเรา คือเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เราจะรู้ว่าหน่วยงานอบต.เนี่ยนะคะ คนไหนที่จะมีรูปร่างท้วมหรืออะไรต่างๆแต่สำคัญที่สุดนะคะ
อืม ครับ
เราต้องหาคนในอบต.เนี่ยให้เป็นพวกเดียวกับเราก่อน
ครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้เขาสามารถ อ่า คุยกับนายกอบต.
อืม
อ่า ขออนุญาตในเรื่องของสถานที่ เรา คือเราจะสะดวกแล้วก็ง่ายนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยเราทำการบ้านต่อเนี่ย เราจะต้องเตรียมค่ะ เตรียมข้อมูล
ครับ
สำคัญที่สุดข้อมูลเราต้องครบแล้วก็ลีลาเลิศนิดนึง
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้ค่ะ
อา
เวลา เวลาที่เราจะนำเสนอหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ พอจะเน้นสิ่งสำคัญที่สุดคือพูดให้เป็นธรรมชาติ แล้วตาเนี่ยนะคะ
อืม
เหมือนกับประมาณว่าวันนี้เราเอาใจไปคุยกับเขาด้วย
ครับ ครับ
คุยด้วยเหตุผล แล้วสำคัญที่สุดการที่เขาเนี่ย เอ่อ โต้แย้งเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันนะคะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยอาจารย์คะ การที่เราจะทำกันบ้านเนี่ย บางทีสิ่งที่เราทำไปที่บ้านเนี่ยกับสถานการณ์จริงอ่ะ
ครับ
มันก็แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่ง หลายๆคนจะเรียกว่าเฮ้ยวันนี้สถานการณ์จริงเนี่ยหน้างานเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราทำไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะเราควรจะเตรียมตัวเราเนี่ยให้ครบ
ครับ
หนึ่งปัญหาที่เขาจะถามหมายหมายถึงว่าเอ่อเขาจะโต้แย้งเราอย่างไรถ้ามีคำถามแบบนี้มาเราจะตอบแบบแบบไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อมูลเราสำคัญที่สุดค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบใดเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะตอบคำถามเขาได้
ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทีนี้ผู้มุ่งหวังที่เราจะไปพบ เออ
ค่ะ
เราจะวิเคราะห์ไหมว่าเราจะไปหาคนกลุ่มไหนบ้าง
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าในโครงการ Deep Marine Whey เนี่ยนะคะเอ่อถามว่าถ้าเราใช้งบประมาณแบบนี้หรืออย่างเงี้ยพรคิดว่าวันนี้ต้องคนกลุ่มระดับกลางถึงระดับบนนะคะ
ครับ
แต่ถามว่าแต่ก็อย่าไปเอ่อมองว่าคน
ซีเรียสมากอา
ค่ะแต่ก็อย่าไปซีเรียสมากค่ะ
คล้ายๆกับว่าอย่าไปลดโอกาสในการเข้าหาคนกลุ่มอื่น
วันนี้ ค่ะ
นะ แม้เราจะมองว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับคนกลุ่มกลางไปจนถึงกลุ่มบน
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่ามองข้ามคนกลุ่มอื่นบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารก็ได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะเราแบบเหมือนกับประมาณว่ากลุ่มที่พรวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังเนี่ยนะคะพรจะมองดูก่อนว่าวันนี้คนไหนที่เขารักสุขภาพ
อา ครับ
สำคัญที่สุดคนรักสุขภาพเนี่ยเขาไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยอ้วนแน่นอนค่ะ
ครับ
นะคะเขารักสุขภาพแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพรเนี่ยพรจะเป็นคนที่วันนี้เข้าไปในสังคมใหม่ๆตลอดเวลา
ครับ
คือสังคมของพรเนี่ยพรจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายเนี่ยนะคะตอนเช้าตอนเช้าเนี่ยพรจะมีความรู้สึกว่ามันมันมันเป็นโอกาส
อา
หนึ่งคนที่ไปออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะเป็นคนที่ early
ครับ
ข้าราชการเกษียณนะคะ
ครับ
แล้วออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยพรพรคิดว่านะคะคนไทยเนี่ยถ้าไม่ขยันจริงๆจะไม่ลุกขึ้นไปออกกำลังกายตอนเช้าหรอก
อืม
ต้องมีคนที่รักตัวเองจริงๆอะค่ะอาจารย์
ใช่
นะคะทีนี้เวลาที่ตอนเช้าเนี่ยคนจะน้อยโอกาสที่เราจะคุยเรื่องนี้ค่ะของเนี่ยพรจะเตรียมไปละ
อา ครับ
เตรียมไปแต่ตัวเราเองเนี่ยนะคะการที่เราจะเข้าไปเนี่ยหนึ่งบุคลิกท่าทางเราด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราไม่ว่าเราจะวิ่งไม่ว่าเราจะเดินแม้กระทั่งชุดออกกำลังกายก็เหมือนกันค่ะอาจารย์พอเน้นแบบนี้นะคะว่าวันนี้เนี่ยการที่เราดูดีแล้วเนี่ยการที่เราถ้าเราเดินไปหรือเราวิ่งเนี่ยถ้าลักษณะของเราเนี่ยเตะตาใครหรือมีใครทักขึ้นมาเนี่ยเราสามารถต่อยอดได้
อืม <chuckles> ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วเราก็จะต้องแบบเตรียมอะค่ะนะคะอาหารเนี่ยคือในรถต้องพร้อม
อืม
เหมือนกับแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้ตรงๆเลยนะคะ
ครับ
เขาก็จะมาทักเราว่าน้องทำงานอะไรเป็นทหารหญิงหรือเปล่าแล้วหุ่นเหมือนจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีเรื่องคุยไปนะคะ
อา <chuckles> ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองเห็นว่าโอกาสอยู่รอบๆตัวเรา
ค่ะ
อย่าประมาทไปไหนบุคลิกต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
เหมือนเมื่อกี้คุณพรบอกว่าบางทีเนี่ยเราวิเคราะห์ก่อน คนที่ชอบไปออกกำลังกาย
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายตอนเช้า แปลว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเราเจอเขาจากการที่เราก็ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ให้คิดไว้ก่อนว่าเขารักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
นะ และข้อที่สองก็คือเขาต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ ค่ะ
คนจะออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยแปลว่าเขาต้อง ต้องพิถีพิถัน
ใช่ค่ะ
อ่ะเราวิเคราะห์แบบนั้น แปลว่านั่นมีโอกาสเป็นลูกค้า
ค่ะ
Deep Marine Whey
ค่ะ
อ่ะ ผมถามกลุ่มขั้วตรงข้าม
ค่ะ
ขั้วตรงข้ามหมายความว่าทำงานหนัก
ค่ะ
ไม่มีเวลาเลือกหาของดีๆกิน
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆกินอาหารจังฟู้ดอะ
อืม
อาหารขยะบ้างล่ะ ด้วยเหตุผลอย่างเดียวคือไม่มีเวลา
อืม ค่ะ
ถ้าเราเจอคนกลุ่มนี้เราวิเคราะห์แบบนี้
ค่ะ
เข้าหายังไง พูดยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ คือทุกวันนี้ตัวพรเองก็รีบนะคะ
ครับ
ตัวพรเองก็รีบ หลายๆคนก็แบบบางครั้งเนี่ยไปขยายงานเนี่ย ก่อนที่เราจะเจอ Deep Marine Whey เนี่ย พรมีตะกร้าอาหารไปเลยนะ หมายถึงว่าบาง
อืม
บางครั้งที่ ที่เราไปภาคสนามแล้วมันไม่มีจริง เราต้องทานข้าวในรถ แต่หลังจากที่
ครับ
Deep Marine Whey เข้ามาเนี่ย เราวิเคราะห์ตัวเราเองแล้ว มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยแค่ฉีกซองมันก็หยิบเข้าปากได้เลย
ครับ อืม
มันไม่ต้องอะไรแบบ มีน้ำร้อนมันก็ชงในรถได้เลยแบบนี้ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องมาคุยกันนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยพร พรเป็นแบบนี้เลย แต่สิ่งที่เราได้ค่ะคือสุขภาพ
ครับ
สุขภาพเราเนี่ยโทรม แล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะ เราอ้วนขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งๆที่เรากินน้อยด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
แล้วหนำซ้ำค่ะ คนที่ทานอาหารพวกนี้รีบเร่ง ไม่มีเวลาได้ออกกำลังกาย
อืม ครับ
แบบนี้จะดีไหมคะ ถ้าวันนี้เราเชิญชวนเขา พี่ไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะพี่ แต่วันนี้ที่พรคุยกับเขาเนี่ยเรามาเปลี่ยนแนวคิดด้วยเหตุด้วยผลกันเนาะ
ครับ ครับ
ว่าอาหารที่กินเนี่ย คือหมายถึงว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเนี่ย โอ้พี่กินอาหารสกปรก
อืม
วันนี้การที่เขากินอะไรอยู่แล้วไปว่าเขาสกปรกเนี่ยนะคะ
เออ
มันเป็นการที่แบบเฮ้ยไปดูถูกอาหารหรือเปล่านะคะ
เหมือนไปว่าเขาเออซึ่งจริงๆแล้วเรากำลังจะสื่อถึงอาหารพลังงานสกปรกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าอาหารพลังงานสกปรกไม่ได้หมายถึงอาหารที่แปะเปื้อนแต่มันหมายถึงอาหารที่อาจจะไม่ค่อยเผาผลาญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
ใช่
แล้ว แล้วคุณพรมีเทคนิคในการ
ค่ะ
ในการเล่าเรื่องยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างจากน้องเขยเลยนะคะ น้องเขยเนี่ยจะเป็นคนตุรกี แล้วจะทานอาหารเนี่ยพวกอย่างเงี้ย
ครับ
จังฟู้ด
อืม
พวก พวกขนมปัง พวกอะไรทานอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้นะคะ เรา เราก็บอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยทานขนมปังโฮลวีตอยู่แล้ว แต่ขนมปังของเราเนี่ยมันต่างกับโฮลวีตยังไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นธัญพืชทั้งเมล็ด
ครับ ครับ
เจ็ดชนิด
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบวันนี้มันช่วยในระบบของการเผาผลาญเราได้ดีนะคะ
ครับ
มันจะลดการสะสมแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญ แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเขานิดนึงว่าเขาเนี่ยเป็นอิสลาม
ครับ
เขาจะแบบเหมือนกับประมาณเขาจะเรื่องเยอะมากกว่าเรื่องมากนะคะ
อืม
อาจารย์
ครับ
จะพิถีพิถันในเรื่องของการกินอยู่แล้วชาวตุรกีอะนะนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก แต่เพียงเราบอกเหตุผลว่าเฮ้ยวันนี้ขนมปังเนี่ยทานอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ผลที่เขาได้รับเนี่ยคือหนึ่งละน้ำหนักเขาลง สองสุข
ครับ
สองสุขภาพเขา แล้วบางครั้งเนี่ยมันเป็นซองอยู่แล้วนะคะ
ครับ
มัน มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ยาก ที่สำคัญเนี่ยคือคนพวกนี้ค่ะเขาจะรีบเร่งแล้วเขากัดกินได้เลย แม้ขนมปังเปล่าๆเนี่ยของเราเนี่ยหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าอาหาร Deep Marine Whey เนี่ยรสชาติมันได้
ครับ
ค่ะ แล้วปกติเนี่ยพรคือพรเห็นนะ คนพวกนี้เขาจะกินแบบแฮมอะค่ะอาจารย์แล้วใส่เข้าไปเนี่ยของเรามันก็จะมีผักมีมายองอยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนรูปแบบ เพียงแต่ว่านักธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยนะคะ
อืม
คิดเมนูไม่ทัน แล้วก็ไม่กล้าไปนำเสนอเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นความง่ายแสนง่ายนะครับ แต่หลายคนถ้ากังวลใจว่าจะมีวิธีการฝึกการพูดหรือการเล่าเรื่องอะไรที่ทำให้สินค้าดูน่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับ